จีรู้รู้เจ้าไม่คิดดูอีกทีจับข้าไปขังห้องมืดจากนั้นก็ต่อยให้หนัก เกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ขยับกันเลย ช่วยด้วยบทละครฆ่าคนแล้ว ไม่นะ จะให้ฉันตายอีกแล้วเหรอฉันตายไปหลายครั้งแล้วนะ อืมหนานหง หน้าตาเหมือนหนานเฟิงไม่มีผิด หน้าตาหลงตัวเอง เหมือนกับ ฉันตายไปดีกว่า ต่อให้ฉันขาดอากาศตายจมน้ำตายก็จะไม่เล่นพล็อตนี้กับนาย
องค์ชายลงไปเองเลยเหรอแน่ใจนะ
อืม
อืม ยังต้องเป็นองค์ชายเจ็ดที่รูปงามฉลาดหลักแหลมของพวกเรา ยอดเยี่ยมมาก
ทิ้ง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 นี่ข้าได้ยินว่ามีคนตกน้ำไม่เป็นไรใช่ไหม
จะเป็นอะไรได้ยังไงก็ยังอยู่นี่คนที่ตกน้ำคือพี่สาวค่ะแล้วก็องค์ชายเจ็ด
พี่เจ็ดเหรอไม่มั้งเขาเนี่ยนะ
มาแล้วมาแล้ว
ช่วยได้แล้ว ก็ยังชั่วหน่อย
แย่แล้วแย่แล้วฉากสำคัญมาแล้ว เมื่อครู่ ขอบคุณองค์ชายเจ็ดที่ช่วยเหลือคือว่าข้าน้อยยังมีธุระขอตัวก่อนนะ
สวีมั่ง ข้าว่าแล้วเจ้าตั้งใจวางแผนให้ตกน้ำก็เพื่อยั่วยวน
ปะโถข้าไม่รู้ว่าจะพูดอะไรหลบหน่อย
คิดจะหนีอีกเหรอ รู้จักกลัวแล้วเหรอเมื่อครู่บอกข้าว่าอย่างไรฉูกุยหงก็จะแต่งงานกับข้าองค์ชายเจ็ด ท่านพี่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เจ้าถามข้าแล้วข้าจะถามใคร ยังจะเสแสร้งอีกตายก็ตายสิวันนี้จะทุ่มสุดตัวตัดขาด love life นี่ให้สิ้นซาก
นี่ เจ้าทำอะไร
โอ๊ย
เมื่อครู่ข้าช่วยเจ้าไว้นะ
ท่านช่วยข้าเหรอองค์ชายเจ็ดเข้าใกล้ข้าน้อยเกรงว่าจะมีจุดประสงค์อื่น
ฮะ
ทำไม ถูกข้ามองออกแล้วสินะ ท่านเข้าใกล้ข้าก็เพื่ออำนาจของตระกูลซ่งไม่ใช่เหรอท่านคิดว่าข้านี่ไม่รู้อะไรเหรอ
พูดได้ดี คิดไม่ถึงว่าแม่นางทั้งสองของตระกูลซ่งจะมีสายตาเฉียบแหลมมองคนออกแบบนี้ฮะ
ดังนั้นจะหมายความว่า ข้าควรปล่อยให้เจ้าตาย ใช่หรือไม่
ถูกต้อง เคยมีคนดังคนหนึ่งบอกว่าละทิ้งปมช่วยเหลือผู้อื่นเคารพโชคชะตาผู้อื่นเข้าใจไหม
ได้สิ หากมีครั้งหน้า ข้าจะปล่อยเจ้าไปตามยถากรรม
เอ้ย ไม่มีครั้งหน้าข้ากับองค์ชายเจ็ดต่อไปทางที่ดีก็อย่ายุ่งเกี่ยวกันอีกไม่ติดต่อกันไม่เจอกันอีกนะ เอา เอาอีกแล้ว
องค์ชายทำยังไงดีขอรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เจ้าเจ้า นี่ ฮะ
อืม องค์ชายเจ็ด เมื่อครู่ ท่านช่วยข้าน้อยเอาไว้เหรอ
ข้า เดี๋ยวสิเจ้าทำอะไรเนี่ยฮะเฮ้ยนี่
องค์ชายเจ็ด ข้าน้อย ตัวคนเดียว ไม่มีอะไรจะตอบแทน ตอนนี้เพียงแต่จะทดแทนบุญคุณ โดยมอบร่างกายให้
ข้า
แบบนี้
เออ คือ เลิกเล่นได้แล้ว
มีจุ๊บด้วย ดูดดื่ม แบบนี้หายเหนื่อยแน่นอน
Upscale ขึ้นมีสปอตไลท์ด้วยและยังหมุนกล้องอีก แต่คนเขียนบทบ้าเอ้ยแม่กระดาษถึงโคตรเลย
นี่เกิดอะไรขึ้น ทำไมร่างกายถึงไม่ฟังคำสั่ง
องค์ชายดูมีความสุขมาก หรือว่านี่ก็เป็นแผนของเขาเหมือนกันนะ
องค์ชายจะเสียความบริสุทธิ์แล้ว
ข้าถูกนางควบคุมแล้ว
จริงหรือเปล่า
ฟูกุ้ยลากหญิงชั่วคนนี้ออกไป
โอ้ทุย ได้เปรียบแล้วอย่ามาทำเสียเปรียบองค์ชายเจ็ดใส่ใจขนาดนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกนะ
ข้า
นี่เป็นครั้งแรกของพี่เจ็ดเหรอเนี่ย
จริงหรือเปล่าเหรอ
จริงเหรอ
ท่านก็อายุปูนนี้แล้ว
ไปไปไปปากพูดหมดองค์ชายของเรามีประสบการณ์มากมายนะไปเลยไป
ไม่น่าเชื่อเลยนะเรื่องแบบนี้จะเป็นไปได้ยังไง
จริงใช่ไหม
ไม่จริงหรอก
นี่ได้ยินหรือยังความบริสุทธิ์ขององค์ชายเจ็ดถูกพรากใครบังอาจเช่นนี้ คุณหนูใหญ่ของเสนาบดีซ่งจริงเหรอ เรื่องนี้ข้าบอกเจ้าแค่คนเดียวนะอย่าบอกคนอื่นเด็ดขาดอืมจะต้องปิดปากเงียบแน่นอนใครพูดคนนั้นเป็นหมา
จริงเหรอเจอหน้ากันก็รักกันสถานฟ้า
เหมือนน้ำรถภัยแล้งยากที่จะแยกจาก
เห็นมากับตาเป็นเรื่องจริงแน่นอน
องค์ชายเจ็ดส่งแม่ทัพชูคู่มั่นของแม่นางซ่งเข้าคุกไปแล้ว
หา โถเอ้ยคุณพระช่วยแม้แต่ในนิยายก็ยังไม่กล้าเขียนเช่นนี้เลย
ที่ตัดผมรุ่นเดียวกับแม่นางสกุลซ่องเทพมรณะก็ยังต้องหลงไหลซื้อเลย
เออ กล้าเอาอีกแล้ว
เป็นความฝันที่เพิ่งออกใหม่ของร้านเรารักแรกพบไม่ใช่ความฝันสีชาติที่เหล่าราชวงศ์ชอบซื้อมาจากร้านค้า
ไหนไหนไหน น่าสนใจจริงๆ คุณหนูของเราเนี่ยใช้สิ่งนี้ถึงได้พรากสิ่งนั้นขององค์ชายไปได้
เจ้าว่าสิ่งนั้นคือสิ่งไหน คงไม่ใช่สิ่งนั้นหรอกนะ
เฮ้ยจะเป็นสิ่งไหนไปได้อีกก็นั่นไงอุ้ยไป
นั่นไง นั่นน่ะคืออะไรกัน มันนินทาอยู่หน้าประตูห้องคุณหนูจะว่างงานนะเหรอ อายุปูนนี้แล้วยังนินทาคนอื่นอยู่อีก
ตกใจพอทำงานต่อ
ทำงานเถอะ
เธอเป็นนักแสดง นักแสดงคนหนึ่งที่อยู่ในช่วงขาขึ้น เธอแค่แสดงฉากจูบกับคู่นักแสดงของเธอก็แค่นี้เองฉากจูบน่ะ เรื่องใหญ่ตรงไหนกันนักแสดงคนไหนไม่เคยแสดงฉากจูบบ้างใช่ไหม เพียงแต่คู่นักแสดงของเธอโรคจิต นิดหน่อย ฉันจะเป็นผู้ชายเฮงซวยไม่ปฏิเสธคนที่เข้าหายอมต้อนรับ ยั่วยวนเล่ห์เหลี่ยมปากไม่ตรงกับใจหน้าเนื้อใจเสือจิตใจอำมหิตเงยไม่ได้มีค่าอะไรเลย โอ้ยบ่นจะเหนื่อย พระเจ้า ฉันเคยแสดงซีรีส์ที่ไร้เหตุผลแบบนี้ที่ไหนกันนี่มันอัปยศชัดๆคนเขียนบททำตัวให้เหมือนคนหน่อยได้ไหมต่อให้เพื่อผลักดันพล็อตเรื่องก็ไม่ควรเห็นนักแสดงเป็นเครื่องมือนะ
คุณหนูท่านพรากสิ่งนั้นไปจากเทพมรณะจริงๆเหรอ
เฮ้ยคุณพระ คุณหนูอยากตายเหรอ
ไปเกี่ยวข้องกับองค์ชายเจ็ดได้อย่างไร
พวกเจ้าไม่รู้สึกว่าพวกเจ้าย้อนแย้งเหรอ ฮะ ตอนนี้รู้จักกลัวแล้วเหรอเช่นนั้นเมื่อเช้าใครกันที่ต้องส่งข้าเข้าวังให้ได้อะ
นางนาง
ที่นี่มีข้าคนเดียวที่เคยอ่านบทละคร ก็หมายความว่า มีแค่เราคนเดียวที่รู้ว่าบทละครพูดถึงอะไร ไม่ว่าคนในบทละครพวกนี้จะยอมหรือเปล่าการมีอยู่ของพวกเขาล้วนเพื่อผลักดัน love life ของฉันกับหนานเหิงฮะ เครื่องมือที่มีชีวิต ดังนั้น บังคับให้เข้าวังตกน้ำ ช่วยเหลือ แล้วก็ฉากนั้น ที่ควบคุมไม่ได้ ทั้งหมดนี้เป็นกลไกบังคับของบทละคร นี่ ที่แท้นางเอกอย่างฉันนอกจากต้องสู้กับพระเอกแล้ว ฉันยังต้องสู้กับบทละครอีกเหรอ
องค์ชาย เรื่องอุทยานหลวงข้าน้อยได้ส่งคนไปจัดการแล้วจะไม่มีใครพูดถึงเรื่องความบริสุทธิ์ขององค์ชายแน่นอนหากมีผู้ใดแล้วก็ องค์ชายหากมีใครพูดอีกแล้วก็เช่นนั้นข้าก็ องค์ชาย ท่านเป็นหวัดเหรอ มาครับมาดื่มน้ำแกงสักชาม องค์ชาย กลยุทธ์ทุกกายของท่านใช้ได้ยอดเยี่ยมจริงๆ เพื่อล่อลวงสตรีตระกูลซ่งไม่กลัวความหนาวเย็นกระโดดลงทะเลสาบจากนั้นก็ยอมอดทนต่อความอัปยศต่อสายตาของทุกคน จูบกันดูดดื่มบทขยี้ราวกับว่าวิญญาณหลุดออกจากร่างไปแล้วอย่างนั้นเลยข้าน้อยเกือบถูกท่านหลอกแล้วนะเนี่ยอะฮะ
ข้าเปล่า การกระทำบนฝั่งวันนี้ ไม่ใช่ความตั้งใจของข้า
เช่นนั้นเหตุใดองค์ชายยัง
ต้องเป็นซ่งอี้เมิ่งคนนั้น ใช้วิชาปีศาจอะไรควบคุมข้าแน่
องค์ชายเจ็ด เมื่อครู่ ท่านช่วยข้าเอาไว้เหรอ
โอ้ข้าก็ว่าอยู่ ปกติองค์ชายหวงเนื้อหวงตัวที่สุดเหตุใดพอเห็นสตรีตระกูลซ่งผู้นั้นถึงเหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนละคนน่ะเออเช่นนี้จะทำยังไงอ่ะเอ๊ะองค์ชายให้ข้าไปอารามจือหวินเชิญอาจารย์สองสามท่านมาขับไล่ความชั่วร้ายเลย อ๋ออ๋อ มิน่าชูกุยหงนั่นจนป่านนี้ยังไม่แต่งงานเพียงเพื่อรอนางนางคงเป็นปีศาจจริงๆนั่นแหละ
ชูกุยหงไม่แต่งงานก็เพราะรอนางเหรอ
อืม ก็เหมือนพวกเราเป็นคนโสดกันหมดนะอย่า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 คือองค์ชายเขาหมายความว่าเอ่อตอนที่ลูกสาวตระกูลซ่งอายุหกขวบเชียนอีอ๋องเป็นผู้ตัดสินใจมั่นหมายกับตระกูลชูเออเรื่องนี้ฝ่าบาทก็เคยรับรู้แล้วเพียงแต่ตอนนั้นองค์ชายอยู่ในตำหนักเย็นก็เลยไม่รู้เรื่องนี้ ผ่านมาตั้งหลายปีตระกูลชู่ทำสงครามอยู่ชายแดนเดิมคิดว่าการมั่นหมายครั้งนี้จะจบเพียงเท่านี้คิดไม่ถึงว่าชูกุ้ยหงผู้นี้เหมือนถูกครอบงำไม่แต่งงานแล้วก็ไม่รับอนุเหมือนกับรอสตรีตระกูลซ่งคนนี้
มีเรื่องเช่นนี้ด้วยเหรอ ในเมื่อชูกุยหงรักนางไม่เปลี่ยน ฉะนั้นก็อย่าโทษที่ข้าฉวยโอกาสก็แล้วกัน
องค์ชายหมายความว่า
เรื่องที่อุทยานหลวงวันนี้ไม่จำเป็นต้องปิด ข้าจะทำให้ทุกคนได้รู้
โอ้เข้าใจแล้วขอรับ
องค์ชาย เสนาบดีเกามาแล้ว
ท่านลุง
องค์ชายเจ็ด
ไม่ต้องมาพิธี ตอนนี้ท่านลุงไม่ได้อยู่หวยอินหวยอันเหรอเหตุใดจู่ๆถึงกลับมา
ข้าเพิ่งได้ข่าวมาว่า ฝ่าบาทแอบจัดการให้ขุนนางเจ้าหวยอินหวยอันช่วยเหลือองค์ชายสิบแปดจะตั้งโรงทานแจกโจ๊ก
ฝ่าบาททรงมีพระทัยลำเอียง เห็นได้ชัดมานานแล้ว ไม่ว่าข้าจะใช้ชีวิตนี้สร้างผลงานทางราชการมากเพียงใด ก็ไร้ประโยชน์ ตอนนี้สิ่งเหล่านี้ มีอะไรที่คาดไม่ถึงด้วยเหรอ
ไม่ทราบว่าต่อไปองค์ชายจะรับมืออย่างไร
ข้าคำนวณจำนวนทหารจากทุกที่ กองทัพเสวียนเจียสองหมื่นนายของข้า ไม่แพ้กองทัพเฉียนอีของชูกุยหง แต่ในมือของชูกุยหง กลับมีวิธีหลอมดาบ จากราชวงศ์ไท่จู หากกองทัพเสวียนเจียของข้าเรียนรู้วิธีนี้ อนาคตไม่ว่าจะปกป้องตัวเอง หรือว่า ก่อเรื่องขึ้น โอกาสชนะก็จะเพิ่มขึ้นมา
เช่นนั้นข้าก็จะโยนเหยื่อลงกับดักอีกครั้งช่วยองค์ชายประสบความสำเร็จ
ท่านลุงมีข่าวดีกลับมาเลย
ตอนที่ชูกุยหงทำสงครามเคยส่งจดหมายถึงสตรีที่มั่นหมายบ่อยครั้ง คืนก่อนสงครามผิงหลงก็เร่งรีบส่งจดหมายฉบับหนึ่งเดินทางมาเจ็ดร้อยลี้ข้าคิดว่า วิธีหลอมดาบเกรงว่าจะอยู่ในมือของสตรีนางนี้
ซ่งอีเมิ่งเหรอ
องค์ชายรู้จักคนผู้นี้เหรอ
ไม่ใช่แค่รู้จัก นางเป็นบุตรสาวของใต้เท้าซ่งเจ้ากรมทหาร ข้ายังคิดจะใช้นางผูกสัมพันธ์กับซ่งอี้เต๋อ คิดไม่ถึงว่าบนตัวนาง จะมีเรื่องดีๆที่คาดไม่ถึงด้วย
ขนเข้าไปข้างในเลยใช่ ข้างหลังตามไปเร็วเข้า
ไม่หนักนะ
ใช่วางไว้ข้างในเลย ภาพอักษรสามหีบเครื่องประดับสามหีบทองคำห้าร้อยตำลึงปะการังหยกพันปีหนึ่งคู่
เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอโห
หยกหรูยี่หนึ่งชิ้น
ของดีขนาดนี้เลยเหรอ
ไข่มุกหนานหายสองหีบไข่มุกราตรีหยกครามหนึ่งเม็ด้
โอ
ป้ายหยกหนึ่งชิ้น
เป็นของดีทั้งนั้น
แม่นางทรงเมื่อวานที่ตกใจเล็กน้อยตอนอยู่ในวังวันนี้องค์ชายเตรียมของขวัญเล็กน้อยหวังว่าแม่นางจะรับเอาไว้แล้วก็พบปะพูดคุยกัน
ของของนานเหิงหมดเลยเหรอ
อืม
ขอโทษนะ พวกเราไม่เหมาะสมกัน
ฮะ
ใส่หัวไป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตายที่ปะโถย องค์ชายแม่นางซ่งไม่รับทั้งของขวัญและไม่พบหน้าจะทำยังไงดีขอรับ
แซงปล่อยเพื่อจับแกล้งทำเป็นสูงส่ง เรื่องที่ข้าจะทำ นางไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจ
นี่อันนี้ก็ดีนะอันนี้ก็ดีนะ
นี่อันนี้ได้
อันนี้ก็สวย เออเอา เออพี่ใหญ่นี่ท่านทำอะไรอ่ะ
เอ้ย
อืม อืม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 
เออ นานเหิงเร็ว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  ขอบคุณนะตุ๊กแก
ถังหูโล่ ลิงถังหูโล่
อ้าว
เร็ว
อืมไม่ทำอะไร เอ๊ะ ติดนี่ ทำไมอาเฮียนี่ถึงอยู่ทุกที่เลย ต่อไปข้าจะไม่กินถังหูลู่อีกแล้วข้าจะไม่กินอีกแล้ว
นี่วันนี้องค์ชายเจ็ดเขียนบทกวีใหม่อีกแล้วจะท่องแล้วหรือยังองค์ชายเจ็ดแต่งกลอนใหม่อีกแล้วเหรอ
แน่นอนอยู่แล้วไม่ได้ยิน
นี่ได้ยินหรือยังอ่ะกองทัพเสวียนเจียทำถังหูลู่ทุกเมืองเลยนะ
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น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 ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น
องค์ชายเจ็ด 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 องค์ชายเจ็ด
แกเป็นแค่นกขุนทองทำไมมีบทเยอะขนาดนี้เล่า
องค์ชายเจ็ด
คุณพระ ฉันไม่อยากเป็นแฟนกับพระเอกมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
พูดมาเถอะ คิดจะบังคับให้ข้าทำอะไรอีกล่ะ
จะถามอีกว่าข้าคิดจะทำอะไร ซ่งอีเมิ่งไปยุ่งกับเทพมรณะเพื่อจะแต่งงานก่อนงานชมดอกไม้แม่บอกเจ้าว่าอย่างไรให้เจ้าจับองค์ชายสิบแปดให้ได้เขาเป็นสิริมงคลของราชวงศ์จิ้งเชียวนะเป็นคนที่ฮ่องเต้ให้ความสำคัญสามีชั้นดีเช่นนี้จะไปหาได้ที่ไหน นี่ ข้าพูดกับเจ้าอยู่นะ แม่เจ้าหลายวันนี้ได้สืบหาที่อยู่ขององค์ชายสิบแปดมาให้เจ้าเรียบร้อยแล้วเจ้าแค่แต่งตัวออกไปให้เหมาะสมเล่นบทพบกันโดยบังเอิญ
ไม่ต้องเสียแรงเปล่าหรอก
ฮะ
ข้าคิดดีแล้วชาตินี้จะไม่แต่งงาน
ส่งอีทิงอายุสิบแปดแล้วจะรอให้เลี้ยงจนแก่เลยหรือไงข้าจะบอกเจ้าให้นะหากเจ้ายังยื้อต่อไปเช่นนี้สามีที่ดีพวกนั้นก็ถูกคนอื่นเลือกไปหมดแล้วถึงตอนนั้นเจ้าจะต้องเสียใจ ทำไม ฮะ
ซาไนอินจูไปกันเจ้าค่ะ
นี่ ส่งอีทิง เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน ฮะ ข้าเขียนกลอนไม่เป็นแต่ว่าควบคุมสามีได้ เอ้ย
องค์ชายเจ็ดคุณหนูของข้าป่วยจริงๆเจ้าค่ะ
ฮะ องค์ชายของเรามาสิบวันคุณหนูก็ป่วยไปเจ็ดวันแล้ววันนั้นตอนที่อยู่อุทยานหลวงข้าไม่เห็นจะดูออกเลยว่าแม่นางซ่องบอบบางอะฮะ
อืมก็ วันนี้คุณหนูของข้าเป็นหวัดเพราะอากาศไม่ดีนะ
ยกขึ้นมา
เป็นหวัดท้องเสีย หกล้มบาดเจ็บ เลือดลมขาดสมดุล รอดแรกใกล้ตาย ยาพวกนี้ข้าเตรียมไว้พร้อมแล้ว ยังจะว่าอย่างไรอีก
ข้าจะบอกให้นะเรื่องในอุทยานหลวงมีข่าวแพร่สะพัดไปทั่วแล้วแม่นางของเจ้าไม่ยอมพบหน้าเช่นนี้ไม่อยากรับผิดชอบองค์ชายของเราใช่หรือไม่เนี่ยฮะ
เขาพูดเช่นนี้เหรอ
อืมองค์ชายเจ็ดยังบอกว่าวันนี้ก็ต้องพบนางสักครั้ง ให้นางเลิกขัดขืนอย่าต่อต้านอีกมิเช่นนั้นชื่อเสียงขององค์ชายที่เสื่อมเสียก็จะล้างมลทินไม่ได้แล้ว
นี่เขาต้มตุ๋นกันนี่ เคยเห็นคนหน้าไม่อายแต่ขนาดนี้เพิ่งเคยเห็นถ้าในยุคปัจจุบันก็เป็นวิธีที่ดีในการสร้างคู่จิ้น เอ๊ะแปลกจัง ในนี้ไม่มีพล็อตที่กระตือรือร้นจีบนี่นา หรือว่ากลไกบทละครสร้างเรื่องอีกแล้วจะต้องดึงพระเอกนางเอกไปที่ love line ให้ได้
คุณหนู คุณหนู คุณหนูแย่แล้วพวกองค์ชายเจ็ดบุกเข้ามาแล้ว
เฮ้ยพวกเจ้าสองคนต้านไว้ก่อนนะ
คุณหนูขอท่านเชิญท่านไปครับองค์ชายเจ็ดก็อยู่ด้วย
เออ